มาค่ะ รีวิวกาแฟปานันชิตากันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วนะคะ แล้วก็ได้ฟังแล้ว คุณอาจจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ ว่าเฮ้ย สมควรซื้อกินไหม <laughs> โอเคนะคะ อ่า ข้างในซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฉีกซองแล้วใส่แก้วได้เลยนะคะ อ่า โอเค น้ำนะคะ ไม่เยอะ หอมครีมมาก ไม่รู้ครีมอะไร แต่คิดว่านะคะ เขา ทำเพื่อเรา คือให้เรานะคะ มีหุ่นที่สวย แน่นอนนะคะ โอเคเนาะ โอเค หอม นะคะ ปานันชิตา เดือนนี้เดือนตุลานะคะ บอกแล้วโปรโมชั่นแรงมาก เพราะเป็นเดือนเกิดพี่นะคะ เอาไปเลยค่ะ สองร้อยแปดบาท ถ้าเกิดใครสนใจแล้วทักมานะ โอเคนะ ไปนะ อร่อยค่ะ <laughs> ใครที่ไม่ชอบกินขมอ่ะ คืออันนี้รสชาติคือหวานมันนะคะ บอกได้เลยว่าหวานมันนะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะ เพราะพี่เป็นคนที่ต้องวางไว้ให้มันเย็น แล้วถึงจะกระดกเลยนะคะ กินร้อนๆไม่ มันเหมือนไม่อร่อย นะคะ หวานมันถูกใจพี่เลยนะคะ เป็นคน <coughs> ไม่ชอบกินขม แต่เป็นคนชอบหวาน เพราะฉะนั้นรสชาติแบบหวานมัน เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบนี้ก็คือได้เลย แต่ถ้าใครที่ชอบแบบขมพี่ว่าเติมในกาแฟที่มันเป็นผงๆใส่เข้าไปคุณอาจจะถูกใจคุณก็ได้นะคะ อันนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะ โปรก็บอกแล้วนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ